อ่ะ ครับ สวัสดีครับ นี่เจช่างแมวครับ วันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อมแอร์ DAIKIN Inverter นะครับ อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ มีอาการ H หก นะครับ นี่นะ H หก นะครับ พัดลมคอยล์ร้อนหมุนนะครับ ก็ กระแสขึ้นแค่นี้นะครับ ก็คือขึ้นแค่พัดลมหมุนนะครับ แต่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน นะครับ การเข้า แล้วก็อีกอย่างไฟ ไฟจ่ายเลี้ยงคอมเพรสเซอร์ไม่ออก การเหมือน power module มีปัญหานะ แล้วก็จะตัดไป ตั้ง ดี ซี วัดจุดนี้นะครับ ไฟ ไฟตรงนี้มีนะฮะ ห้าร้อยไมโครนะ อ๋อตรงนี้ โวลต์ลอยขึ้นสูงเลย ตอนนี้นะครับ ขึ้นมาสูงเลยนะครับ ไม่มีโหลดนะครับ แล้วก็ สิบห้า โวลต์ตรงนี้ก็มีนะครับ สิบห้าเป็นยี่สิบเอ็ด ไฟมีแต่ว่า เอ ซี จุดนี้ไม่ออกนะครับ ตรงนี้ ตรงที่เลี้ยงคอมเพรสเซอร์นี่นะ ตัวนี้เวลาทำงานจะไม่จ่ายออกนะครับ แต่รอทำงานแป๊บนึง ต้องวัดโอห์มคอมเพรสเซอร์ดู on ใหม่ละ เราลองหมุนนะครับ ไฟจุดนี้ไม่ออกนะ เอ ซี เหลืองแดงไม่ออก ตรงนี้ไม่ออกเลยนะครับ power module ไม่ออก โอเค เดี๋ยวไล่วัดโอห์มดูกัน เดี๋ยวขอปิดเบรกเกอร์กันครับ เดี๋ยวช่างวัดเช็คโอห์มก่อน พารามิเตอร์ตอนวัดโอห์มนะครับ เมื่อกี้ลองวัดคร่าวๆแล้ว หนึ่งจุดสามโอห์มนะครับ เห็นเห็น ขึ้นทุกขานะครับ อันนี้กี่เหลืองน้ำเงิน แล้วก็เหลือง เหลืองแดง ก็หนึ่งจุดสองโอห์ม แล้วก็มีสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาล น้ำตาลแดง ขึ้นเท่านี้ มีโอห์มหมดนะครับ overload ก็วัดตรงนี้นะครับ ไม่น่าเกี่ยวนะ ไฟมันไม่จ่ายออกเลย ตัวนี้จะจิ้มได้ไหม เดี๋ยววันวันจับไม่ช่างนะครับ หลอกปีบนะครับ ไม่ขาดนะครับ overload ก็ไม่ตัด โอเค โอเค เดี๋ยววัดดูไฟกันครับ ไฟมัน discharge ลงเท่าไหร่ ไฟค้างไหมนะครับ ไฟก็ไม่ค้าง ลงเจ็ดสิบโวลต์อยู่ตอนนี้ เดี๋ยวรอให้ลงศูนย์กัน พี่ก็ลองเปลี่ยนแล้วนะ อาการเหมือนตัว power module transistor มีปัญหานะครับ ช่างแมวของช่างแมวมีอยู่ มีของบ้านลูกค้าอยู่นะ ตัวเก่าที่ถอดมา ตัวนี้ก็มีปัญหาเหมือนกัน แต่ว่า ของบ้านลูกค้าที่ถอดมาเนี่ย ตัวนี้ก็คือคอมมันยังรันอยู่ แต่ว่าสตาร์ทไม่ออก เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูแล้วกัน เพราะว่า การเนี้ย มันวัดไม่เสียนะ อาการอาการประเภทนี้วัดไม่เสีย ตัวนี้ก็คืออาการเขาก็คือคอม คอมเดินได้อยู่ แต่ว่าก็ได้ได้ได้สักพักก็ก็ตัด speed ไม่ขึ้นเอง แต่อันนี้ไม่ออกเลย เอานี้มาลองกัน นะครับนี่ตัวนี้ครับ มันน่าจะเบอร์เดียวกัน หมื่นแปด บี ที ยู เหมือนกัน เดี๋ยวเบิกอะไรมาแล้วจะหน้ามืด ถ้าใช้ไม่ได้ โอ้พี่เขาบอกว่าเคยลองเปลี่ยนแล้วนะ เคยลองเปลี่ยนยกบอลแล้วด้วยนะ เดี๋ยว ช่างแมวก็เลยมาลองอีกที กันเหนียว ครับ โอเค ตอนนี้ลอง สลับบอร์ด power module transistor แล้วนะครับ เบอร์นี้นะ ห้า เดี๋ยวจะลองวัด ดูก่อนนะครับ โอเค วานเจ้าของเปิดเบรกเกอร์ครับ เอ ซี ศูนย์จุดหกหก อ่ะมอเตอร์ไม่หมุนมาใส่ตัวนี้ กว่าเดิม ฟิวมีปัญหา รอแป๊บนึง อ่ะพัดลมทำงาน อ่ะตัวนี้กระแสขึ้นหนึ่งแอมป์ครับ ศูนย์จุดเก้า อยู่ อ่ะนี่ไฟออกครับ อ่ามิเตอร์ช่าง โอเค อ่ะดูตรงแอมป์ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ อ่าเดี๋ยวฐานฐานมีปัญหาอีก เนี่ยฐานมิเตอร์ช่างมีปัญหา นี่นะครับ อาร์ เค ดี หนึ่งแปด จี บี สอง เอส นะครับ เราหมุนนะครับ อ้าวตัดอีก มิเตอร์พี่ตัดอีก กระแสขึ้นหนึ่งแอมป์นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแอมป์มิเตอร์พี่ก็ตัดอีก เดี๋ยวต้องมิเตอร์ช่างแล้ว อ่ะโอเคครับมีวัดโวลต์นะครับ อ่ะเมื่อกี้ขึ้นอยู่เลย ตัดไปยัง ขึ้นแป๊บเดียวนะ ฐานอ่อนขึ้นประมาณสี่ สามสี่ร้อยโวลต์นะ ฐานมันอ่อน ต้องเปลี่ยนฐานแล้วล่ะ รันมาอีกทีแล้ว เป็นหนึ่งแอมป์อ่ะคอมคอมมีดิ้นอยู่นี่ไงม้วนออกแล้ว อ่านี่นะครับอินเตอร์ฐานอ่อนมีปัญหา อ่าร้อยเก้าสิบร้อยสิบร้อยยี่สิบ กระแสแอมป์ขึ้นหนึ่งจุดสองห้าอ่าหนึ่งจุดแอมป์โอเค โอเคน่าจะมีปัญหาที่ power module แล้วโอเคคอมคอม คอมกระตุกแล้วพี่อ่าคอมตึกๆแล้วเมื่อกี้โอเค อ่ะรบกวนปิดเบรกเกอร์เลยครับ โอเคน่าจะมีปัญหาตัว power module นะครับอาการ H หก นะครับ โอเคติดตามตอนต่อไปครับยังไงเบิกอะไรดูก่อนนะครับ